คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม ใครที่กำลังมองหาที่เล่นเกมแบบชัวร์ๆนะครับ แอดไลน์มาได้เลยที่ แอท เจ็ดแปดเก้า จี หรือให้เพื่อนๆกดหยุด เพื่อสแกน คิว อาร์ Code จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้าไลน์แล้วสามารถสมัครสมาชิกได้ทันที มีทีมงานดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญมีโปรโมชั่นดีๆทุกวัน มีกิจกรรมแจกทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะสมาชิกใหม่หรือสมาชิกเก่าก็กดรับโปรโมชั่นได้ทุกวันนะครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเฮียปั๊กพารวยนะครับ เราก็อยู่กันในเว็บ UFA เจ็ดแปดเก้า Go เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดเกม fortuneox กันนะครับ ต่อจากรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วบวกดีมากนะครับ เราเล่นแค่สามนาทีบวกมา หมื่นแปดพัน นะครับ รอบที่แล้ว เดี๋ยววันนี้มาลองดูนะครับ ว่าเราจะบวกเหมือนเดิมไหมครับ มาเริ่มมาที่ bet สองร้อยนะครับ ทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับปิดเทอร์โบนะครับเริ่มมาเงียบไปแล้ว เอ้ยอืมมาว่ะ มา โอ้โห <laughs> มาซะน่าตื่นเต้นแล้วเพื่อนๆอืมอยากได้ตัวแมวโหยมาทองข้างหน้ามาผมเลิกเลยนะครับวันนี้เฮ้ย ไม่ออกเลย ขอตัวแพงๆหน่อยเพื่อน เฮ้ย เงียบว่ะเพื่อนๆ <laughs> อะไรวะเนี่ยปกตินี่เกมนี้นี่มันมาไวไปไวมากครับ วันนี้เงียบจิ๊บ เฮ้ย เงียบจริงว่ะ เงียบจริงว่ะเพื่อนๆแหมล้อหลอกอย่างเงี้ยอย่านะ อย่านะพี่วัว พี่วัวเล่นกูแล้วมั้งอะโอ้โห ห้าพันไปแล้วนะครับเพื่อนๆ แม่งเงียบจริง ไม่ออกตัวแพงเลย อือหือ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะเพื่อนๆ ออกแต่อะไรไม่รู้ โอ้ มาแต่ประทัด มาแต่ส้มตายครับแบบนี้ เอ้ย เออ big win ครับเพื่อนๆ สี่พันครับ มา ต่อลมหายใจเราหน่อย มาวันนี้ขอบอกไม่มากครับไปครับ วันนี้ ดูท่าทางแล้วจะไม่ค่อยดีครับ แม่งเงียบจัดเลย พี่วัว เฮ้ย พี่วัว โบนัสไม่ออกเลย อะ มาปะ มา โอ้โห เหมือนจะมาก็ไม่มา อีเวน หลอกกูทำไม เฮ้ย เออ พอได้อยู่ครับเพื่อนๆ เดินต้องโดนเทอร์โบหน่อยละพี่วัว พี่วัวล่อเงียบกริบเลย โอ้โห ไม่ออกจริงวะเพื่อนๆ เออ โอ้ยเงียบกริบ ไปอยู่ไหนกันหมด โบนัสก็ไม่ออก โอ้โห ไม่เดือดเลยวันนี้ เออ มาสวย สองพัน เออ มา มาเรื่อยครับเพื่อนๆ โอ้โห จัดไปครับแบบนี้ big win อีกแล้วครับ หกพัน เฮ้ย เกินว่ะเพื่อนๆ โอ้โห mega win ว่ะ อือหือ หมื่นสอง โอ้โห รู้เรื่องครับ อือหือ มา ผมว่า ผมควรจะเลิกก่อนแล้วนะครับ วันนี้มันดูเงียบๆนะครับ เราก็ได้มาวันนี้เรากำไรมาทั้งหมด หกพัน นะครับ เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเหมือนเดิม ก็พอได้อยู่นะครับ โอเคครับ ถ้ามีเกมอะไรดีๆ มีเทคนิคอะไรดี ผมจะมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ